สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันแต่เช้าอีกแล้วเนาะกับแม่คนมือบอนจ้ะ วันนี้มีกล้วยไม้มาจัดจำหน่ายอีกแล้วนะจ๊ะ มีตั้งแต่ช้างเล็กช้างใหญ่ แล้วก็ไปถึงไม้หลายหลากชนิดนะจ๊ะมีไม้ป่าหลายตัวเลยเนาะ
มีไม้ป่าสวยๆหลายตัว
EP นี้ใครสนใจก็สแกน QR code กันตรงมุมจอเลยเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้เลยจ้ะ ก่อนจะเจอกล้วยไม้ก็ฝากกันเหมือนเดิมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยเนาะ ค่าจัดส่งของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทแบบเหมาเหมาไม่มีบวกเพิ่มเลยนะจ๊ะ ถ้าโอนก็60 บาทจ้ะเหมาเช่นกันเนาะ มาเรามาเจอกล้วยไม้ชนิดที่หนึ่งกันเลยจ้า เหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะลูกช้างเราเหลือไม่เยอะแล้วจ้ะใครสนใจก็สั่งได้เนาะโอ้โห ใหญ่ๆทั้งนั้น จะว่าเอาแต่ใหญ่โชว์นะจ๊ะนี่ มีแบบนี้นะจ๊ะสองขนาดเราจะคะกันไปเนาะใหญ่มั่งเล็กมั่งจ้ะอันนี้จะเป็นช้าง ชมพูบานเย็นนะจ๊ะชมพูบานเย็นจ้ะ20 บาทนะจ๊ะขั้นต่ำคือ5ต้นขึ้นไปนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นช้างพลายจ้ะช้างพลายเนาะนี่ ต้นแบบนี้เนาะแข็งแรงใบหนารากเดินดีนะจ๊ะเห็นรากไหมนี่เห็นรากไหมจ๊ะรากเดินดีนะจ๊ะ20 บาทเช่นกันเนาะช้างพลายจ้ะ แล้วก็มาเจอกับอีกหนึ่งตัวโอ้โห นี่อ่ะมาทั้งใหญ่ทั้งเล็กเห็นรากไหม นี่รากยากเดินดีอย่างนี้เลยนะจ๊ะอันนี้คือช้างชมพู ม่วงหรือภาษาของเราคือเรียกว่าสีบลูเนาะใครสนใจก็สั่งได้เลยนะจ๊ะขั้นต่ำก็คือ5ต้นขึ้นไปจ้ะ20 บาทเหมือนเดิมเนาะ20 บาทเหมือนเดิม ยังไม่มีเปลี่ยนแปลงจ้ะอันนี้จะเป็นช้างกระนะจ๊ะช้างกระจ้ะนี่2ต้นคู่ก็มีจ้ะต้นเดียวก็มีเราจะคะให้ไปเนาะลูกค้าจ้ะ20 บาทเท่านั้นเนาะขั้นต่ำคือ5ต้นขึ้นไปเหมือนกันเนาะ อีกหนึ่งตัวตัวนี้จะหมดแล้วนะจ๊ะนี่ตากล้องมาถ่ายเลยจาก2โฟมล้นๆนะจ๊ะจาก2โฟมล้นๆจ้ะเหลือแค่นี้แล้วนะจ๊ะ ช้างการ์ตูนจ้ะเป็นช้างที่หายากทำยากนะจ๊ะตัวนี้ขอ25 บาทจ้ะ25 บาทเท่านั้นเนาะมาเรามาเจอลูกช้างกันแล้วก็มาเจอกับพี่ช้างน้องช้างกันมั่ง
บ้างใหญ่บ้าง
จะมีเล็กบ้างใหญ่มั่งต้นคูมั่งเราก็จะคะกันให้ไปเนาะนี่นะจ๊ะ
ถ่ายคู่กันเลย
อันนี้จะเป็นช้างบลูช้างบลูจ้ะนี่ ปีนี้ได้เห็นดอกกันแน่นอนจ้ะรับประกันจ้ะมีทั้งต้นคู่ต้นเดี่ยวนะจ๊ะเราจะคะให้ลูกค้าไปนะจ๊ะนี่เลยจ้ะใครสั่ง7ต้นขึ้นไปรวมสีได้หมดจ้ะรวมได้ทุกประเภทเลย7ต้นขึ้นไปจะอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะจ๊ะถ้าไม่ถึง7จะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะจ๊ะ เข้าใจกันเนาะ มานี่ช้างบลูอันนี้จะเป็นช้างเผือกจ้ะช้างเผือก นี่จ้ะนี่ ช้างเผือกคอทีทีใบหนาๆอย่างนี้เลยจ้ะ นี่ปีนี้ได้เห็นดอกกันแน่นอนจ้ะต้นนี้รอยออกดอกไปแล้วเนาะนี่ออกดอกไปแล้วชุดหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะราคาเหมือนกันจ้ะที่เราบอกกันไปเนาะ90 บาทถ้า7ต้นขึ้นไปเนาะ ถ้าไม่ถึง7ต้นก็อยู่ที่100 บาทนะจ๊ะนี่ช้างส้มนะจ๊ะนี่ประมาณนี้คอทีทีจ้ะ สังเกตช้างถ้าแข็งแรงดีคือข้อทีใบหนานะจ๊ะรากเดินดีจ้ะ ช้างอันนี้ช้างส้มเนาะช้างส้มจ้ะช้างส้ม เดี๋ยวเรามาเจอกับ ตัวนี้ ช้างส้มแล้วตัวนี้จะเป็น ช้างชมพู ชมพูนี่ชมพูโอ้โหนี่สองต้นคู่เนาะสองต้นคู่จ้ะมีนี่เห็นไหม ทั้งใหญ่ทั้ง ต้นเล็กก็จะเป็นสองต้นคู่กอธรรมชาตินะจ๊ะนี่ก็ไม่ใช่ธรรมชาติเขาปลูกสองต้นคู่นะจ๊ะนี่เห็นนะจ๊ะอันนี้จะเป็นชมพูนะจ๊ะชมพูจ้ะราคาก็เหมือนกันเนาะรวมกันไปเลยเนาะให้ได้7ต้นจ้ะจะอยู่ที่กระถางละ90 บาทเนาะ เราก็มาทางนี้มีชมพูแล้ว อ้าวมีแดงโอ้โหลืมพี่แดงได้ไงข้ามพี่แดงไปเนาะโอ้นี่โอ้โห พี่แดงพี่แดงสวยมากจ้ะนี่ นี่ช้างแดงนะจ๊ะนี่เห็นไหม โอ้นี่สองต้นนะจ๊ะแอบก่อนปิดไว้นี่จ้ะนี่คือราคาเหมือนเดิมเนาะช้างแดงนะจ๊ะ มาทางนี้อะไรครับมาทางนี้โอ้โห ตามมาเลยมี อันนี้จะเป็น ช้างพลายช้างพลายนะจ๊ะ นี่ ต้นแบบนี้นะจ๊ะนี่ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ต้นใหญ่โชว์เนาะเราก็จะโชว์ให้ดูทั้งหมดจ้ะต้นเล็กคอถี่ใบหนารากเดินดีนี่เห็นจ้ะปีนี้ได้เห็นดอกกันแน่นอนจ้ะอันนี้คือช้างพลายช้างพลายจ้ะ สวยๆต้นใหญ่ๆกันเลยเนาะ เอามาเจอกันอีกหนึ่งตัวอันนี้จะเป็น ช้าง กระนะจ๊ะช้างกระจ้ะนี่ มีเล็กมีใหญ่แบบนี้เนาะเราก็จะคะกันไปจ้ะเป็นไม้รุ่นเดียวกันเนาะ นี่เห็นไหมจ๊ะนี่ช้างกระจ้ะราคาก็เหมือนเดิมจ้ะที่บอกกันไว้เนาะ7ต้นขึ้นไป90 บาททุกกระถางเนาะถ้าไม่ถึง7ต้นก็อยู่ที่100จ้ะ มาตามมาเลยจ้ะมาเจอกันอีกหลังบ้าน นี่เป็นไม้ป่านะจ๊ะไม้ป่าแท้ๆจ้ะเข็มชมพู
หายากทำยากหาต้นทำยากมาก
หายากแล้วก็ทำยากมากเลยนะจ๊ะ ไม้ป่าเนาะป่าแท้ๆไม่มีผสมเลยจ้ะเข็มชมพูนะจ๊ะ
นี่ดอกตัวอย่างนะ
สวยอย่างนี้เลยจ้ะนี่คือดอกตัวอย่างนะจ๊ะแล้วแม่คนบอนบอกไว้ก่อนเนาะมีดอกแค่ต้นเดียวนะจ๊ะต้นอื่นเนี่ยดอกยังไม่ออกนะจ๊ะถ้าถึงฤดูออกดอกแล้วเขาจะออกโอ้โหนี่เห็นไหมจ๊ะ เป็นฟอร์มกออย่างนี้เลยไม่รู้กี่ต้นเนาะ6 ต้น5 ต้น6 ต้นฟอร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะช้างชมพูเอ้ยช้างชมพูนั่นพูดไปเข็มจะเข็มชมพูจ้ะเข็มชมพูเป็นไม้ป่านะจ๊ะนี่
ต้นอื่นมาดูมั่ง ชมพูป่า
ให้ดูกันอย่างนี้เลยจ้ะ ไม่ต้องเลือกกันนะเพราะเหมือนกันจ้ะเหมือนกันทุกกระถาง โอ้โห แล้วถ้าได้ยินราคาจะอึ้งอีกเนาะว่าราคาเท่าไหร่ต้นใหญ่แบบนี้ราคาอยู่ที่150 บาทตายแล้วขายได้ไงบ้านคนมือบอน150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะช้างเอ้ยช้างอีกแล้วโอ้ยเข็มชมพูจ้ะเข็มชมพูเป็นไม้ป่านะจ๊ะนี่ตากล้องโพสเลยจ้ะโพสอย่างนี้เลยจ้ะเป็นพุ่มเป็นกออย่างนี้เลยเนาะเป็นพุ่มเป็นกอเลยจ้ะ ใหญ่ๆสวยๆเลยเนาะ แล้วก็มาเจอกับแคทริยาจ้ะ ต่อด้วยแคทริยาเลยนะจ๊ะ ขายเท่าไรครับแคทริยา
120มันมีทั้งหมด8สี7สีหรือ8สีถ้าซื้อครบสีคิดต้นละ100
อ้าวนั่นอีกแล้วนี่คือบาสคนมือบอนจ้ะอีกแล้วจ้ะ แคทริยานะจ๊ะถ้าซื้อไม่ครบสีจะอยู่ที่ต้นละ120 บาทนะจ๊ะถ้าซื้อครบ ทุกสีรวมๆกันแล้วจะอยู่ที่100 บาทเท่านั้นจ้ะ ช้างเราเอ้ช้างอีกแล้ว แคทริยาอันนี้จะเป็นทองสุกนะจ๊ะ
ไล่ไปไล่ไป
นี่จะเป็นทองสุกนะจ๊ะ
มันมี 8สี
มี8 สี8 ชนิดอันนี้จะเป็นพิงค์
ไปให้ออกมาดูทีละต้นหน่อยจะได้ช่วยรูปดอกให้เขาดูด้วย
เดี๋ยวนะจ๊ะอันนี้จะเป็นอะไรเนาะ Pink Diamond นะ
สีตัวใหม่
นี่ตัวใหม่นะจ๊ะ Pink Diamond จ้ะเดี๋ยวบ้านคนบอนจะขึ้นรูปให้ดูนะจ๊ะ นี่ราคากระถางละ120 บาทจ้ะถ้าซื้อครบทุกกระถางทุกสีรวมๆกันไปแล้วจะอยู่ที่100 บาทโอ้โหบาทจัดให้อีกแล้วจ้ะบาทจัดให้เนาะ Pink Diamond นะจ๊ะ Pink Diamond เรามาตัวนี้คือจะเป็น เพลินพิษจ้ะเพลินพิษนะจ๊ะเดี๋ยวบาสจะขึ้นรูปดอกให้ดูจ้ะนี่ ต้นใหญ่ๆกอดีๆรากเดินแจ่มๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ รากสวยมากเลยนะจ๊ะเพลินพิษจ้ะ โอ้โหราคาไม่ต้องบอกเนาะบอกกันไปแล้วจ้ะเอาเรามาเจอกับอีกหนึ่งตัวจ้ะอันนี้จะเป็นโอ้โห ทำไมใหญ่อย่างนี้จ๊ะใหญ่มากเห็นไหมจ๊ะวังน้ำเขียวจ้ะวังน้ำเขียวโอ้โห
วังน้ำเขียว
ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะวังน้ำเขียวเนาะเดี๋ยวได้เห็นดอกกันจ้ะเดี๋ยวบ้านคนบอลจะเอาขึ้นรูปดอกให้ดูจ้ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายแคทกันก่อนเนาะถ่ายแคทให้หมดก่อนแล้วเราค่อยถ่ายไม้ตัวอื่นนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น White Diamond จ้ะ White Diamond นะจ๊ะเดี๋ยวบ้าจะขึ้นรูปให้ดูเนาะนี่ White Diamond จ้ะกำลังแตกกอพึบพับกันออกมาเลยนะจ๊ะ White Diamond นะจ๊ะ อึ๊บโหแขวนก่อนเนาะแขวนก่อนจ้ะ White Diamond นะจ๊ะแล้วเราก็มาอีกหนึ่งตัวอันนี้อะไรเนาะ เห็นไหมครับ
คุณเหยี่ย
ซุนเยียนะจ๊ะ ซุนเยียเดี๋ยวบ้านจะขึ้นรูปดอกให้ดู นี่โอ้โหฟอร์มกอพึบพลับอย่างเงี้ยเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะไม่ใช่ว่าเอาแต่ต้นใหญ่โชว์นะจ๊ะต้นไหนย่อมหน่อยเราก็จะเอาให้โชว์ลูกค้าจะได้รู้เนาะว่ามีต้นเล็กมั่งใหญ่มั่งก็จะคะกันไปนะจ๊ะซุนเยียนะจ๊ะ ซื้อครบทุกสี100 บาท ถ้าไม่ครบ
นู่นฝั่งนู้นแม่มุดฝั่งนู้นก่อน
นู้น มาฝั่งนู้นก่อน
ไป
มาทางนี้เลยจ้ะ อันนี้จะเป็น
ไปชื่อเนาะ
Pink
เอ็มเพชร
Empress จ้ะ Pink Empress จ้ะเป็นยี่ห้อเดียวที่แม่คนมือบอนเรียกชื่อไม่ค่อยถูกเนาะ Pink Empress นะจ๊ะนี่ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกอพรึบพรับจ้ะต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า5ต้นเนาะ กระถางหนึ่งไม่ต่ำกว่า5ต้นจ้ะแต่กอดีมากเลยจ้ะเดี๋ยวขอแขวนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ Pink Empress ไปแล้ว
อันนี้เฮซอง
อันนี้จะเป็น เฮซองจะเฮซอง หยิบกันมาแบบนี้เนาะไม่ต้องคัด นี่เฮซองนะจ๊ะเฮซองจ้ะโอ้โหต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะแต่กอพึบพับจ้ะ เฮซองนะจ๊ะ ราคาเหมือนเดิมจ้ะรวมๆกันไป100 บาทเท่านั้นจ้ะ
นู้นด้วยเลย
และ เหลืองจันทบูรณ์ มีลูกค้าสั่งหมดหรือยังเหลืองจันทบูรณ์นะจ๊ะ
จัดมาให้หมดแล้วของลูกค้า
100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ100 บาทเท่านั้นเหลืออยู่แค่3ไม้เนาะ3ไม้จ้ะเหลืองจันทบูรณ์นะจ๊ะ
อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้ไม่ต้องเนาะนี่ไม่ต้อง
ไม่สวย
มันไม่สวยไม่สวยบาสไม่ขายนี่คือสโลแกนของบาสคนมือบอนจ้ะไม่สวยไม่ขายจ้ะ เขาแกะชมพูนี่แทงช่อดอกมาตรงนี้อีกแล้วจ้ะเขาแกะชมพู100
ร้อยเดียว
บาทเท่านั้นเนาะ100 บาทเท่านั้นจ้ะ เขาแกะชมพูนะจ๊ะ100 บาทจ้ะเหลืออยู่ 5 ไม้เอง5 ไม้เองจ้ะ อ้าวกระเทียมมาได้จ้ะกระเทียมโหนี่เป็นไม้ที่สวยมากจ้ะลูกค้าจะเห็นว่าตอนนี้คือเขาต้นเขาเล็กเนาะถ้าต้นเขาใหญ่แล้วจะสวยมากแล้วออกดอกสวยจริงๆจ้ะกระเทียมแล้วหอมหอมจริงๆนะจ๊ะ กระเทียมนะจ๊ะ100 บาทหรือ120ครับ
120เหมือนเดิม
120เหมือนเดิมเนาะ120เป็นไม้ที่
ไม้หายาก
หายากแล้วก็ทำยากจ้ะอู้ตายแล้วเหลือต้นเดียวจ้ะ
หาเรียนมีคนสั่งแล้ว
ผาเวียงมีคนสั่งนั่นมีเจ้าของแล้วเห็นไหมแม่คนมือบอนบอกแล้ว มีคนสั่งแล้วนะจ๊ะอันนี้เอื้องพึ่งจ้ะนี่เอื้องพึ่ง นี่สวยมากจ้ะฟอร์มกอกับไม้ใหญ่ๆเลยจ้ะไม้ใหญ่ๆจ้ะ120 บาทนะจ๊ะเอื้องพึ่งจ้ะ มาเจอกับเฟิร์นปานามานะจ๊ะเฟิร์นปานามาจ้ะนี่ เดี๋ยวแม่คนบอจะเอาให้ดูสองกระถางเนาะให้ไม่ใช่กระถางไม้ นี่เห็นไหมจ๊ะเฟิร์นปานามาจ้ะนี่150 บาทเท่านั้นจ้ะราคาย่อมเยาที่สุดเนาะของบ้านคนมือบอนนี่รับประกันเลยจ้ะ150 บาทนะจ๊ะเฟิร์นปานามานะจ๊ะแล้วเราก็ไปมาเริ่มกันตรงนี้แคทใบแล้วมาตรงนี้จ้ะ เหลืออยู่แค่กระถางเดียวเองใหญ่โตมโหฬารยังหาเจ้าของอยู่นะจ๊ะใครอยากเป็นเจ้าของจ้ะ ชื่ออะไรเนาะมิกาซาพิง
มิคาซ่า มิคาซ่าพิงค์
มิกาซาพิงนะจ๊ะ นี่ สี blue อย่างนี้จ้ะชมพู blue นะจ๊ะนี่มิกาซาพิง120 บาทเท่านั้นนะจ๊ะมิกาซาพิงนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น ปากช่องสมายนี่เห็นดอกไหมจ๊ะ ดอกสวยอย่างนี้เลยจ้ะ4 เม็ดลูกว่าเนาะม่วง4 เม็ดลูกว่าจ้ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเป็นฟอร์มกอทุกต้นเนาะเหลือแค่4กระถางหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะไม่มีแล้วจ้ะเป็นฟอร์มกอทุกต้นเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็มาเจอกับ หวายด่างจ้ะเหลืองพุทธมณฑลโอ้โห นี่ดอก เห็นไหมจ๊ะดอกสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะดอกสวยต้นสวยเป็นหวายด่างนะจ๊ะหวายด่างจ้ะ เหลืองพุทธมณฑลนะจ๊ะดอกก็สวยมากจ้ะ200 บาทจ้ะ200 บาทเท่านั้นจ้ะอ๋อ ให้ดูความด่างก่อนนี่
ด่างขอบ
บาสโชว์ชอบโชว์ชอบขี้อวดเหมือนแม่คนมือบอนเลยจ้ะเห็นไหมจ๊ะดูความสวยของเขานะจ๊ะ
ด่างขอบใบ
ด่างทุกใบด่างที่ใบเนาะแล้วดอกเขาก็จะออกด่างด้วยนะจ๊ะแล้วใหญ่มากโอ้โหต้นนี้ใหญ่จริงๆนี่ต้นนี้ใหญ่มากเลยจ้ะ เหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่กระถางเดียวจ้ะลูกช้างจ้ะลูกช้างนี่เหลือแค่กระถางเดียวนะจ๊ะ เป็นไม้ที่ออกดอกเก่งนะจ๊ะขยันออกดอกเห็นช่อของเขาไหมนี่ช่อเก่าจ้ะเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกออกดอกทั้งปีนะจ๊ะ130 บาทเท่านั้นจ้ะ อันนี้มาเจอกับ เอื้องคำตาดำจ้ะเอื้องคำตาดำ โหลูกค้าถามหาบาสก็ต้องจัดให้จ้ะนี่ เอื้องคำตาดำนะจ๊ะเท่าไรครับ
150
150 บาทเท่านั้นโอ้โห
ตาดำนะ
เป็นไม้หายากนะจ๊ะเอื้องคำตาดำนะจ๊ะ150 บาทเท่านั้นจ้ะฟอร์มกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ150 บาทนะจ๊ะเอื้องคำตาดำจ้ะ เรามาเจอกับ เข็มแสดจ้ะเข็มแสด นี่ดอกจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเข็มแสด สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเป็นฟอร์มกอทุกกระถางทุกไม้เนาะ ทุกไม้จ้ะนี่ ไม้หนึ่งต้องมีลูกจ้ะไม่ต่ำกว่า3 ต้น2 ต้นเริ่มแตกกอนะจ๊ะถ้าออกดอกแล้วจะสวยมากเลยนะจ๊ะเข็มแสดนะจ๊ะ150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเข็มญี่ปุ่น เข็มญี่ปุ่น
ขาวแล้วมั้ง
ผสมเขาแกะใช่ไหมครับ
ใช่
เข็มญี่ปุ่นผสมเขาแกะเหลือแต่สีขาวจ้ะนี่ เห็นสีไหมแล้วหอมนะจ๊ะหอมมากเลยเป็นฟอร์มกอทุกต้นทุกไม้เลยนะจ๊ะ เข็มญี่ปุ่นผสมเขาแกะนะจ๊ะโหสวยจริงๆจ้ะต้นนี้สวยมากสวยมาก อ่ะ120 บาทเอาแขวนไม่ถึงจ้ะนี่แล้วเรามาเจออีกหนึ่งตัวอู้ตายแล้วนี่ จะสวยไปไหนแม่คุณเอ้ย เข็มเผือกนะจ๊ะเป็นเข็มป่าหรือเข็มบ้านลูกเข็มป่านะจ๊ะเข็มเผือกจ้ะให้ดูดอกให้ดูดอกนี่มีดอกนะจ๊ะฟอร์มกอนะจ๊ะนี่ฟอร์มกออย่างนี้เลยจ้ะราคา
ป่า 130 บาท
130 บาทเท่านั้นจ้ะฟอร์มกอทุกไม้นะจ๊ะเป็นไม้ใหญ่นะจ๊ะนี่โอ้โห
มีไม้ใหญ่
นี่ อันนี้จะเป็น
เข็มแดง
เข็มแดงสาคิดนะจ๊ะนี่กับฟอร์มกอเหมือนกันจ้ะโอ้ยตายแล้วไม่รู้จะหยิบกระถางไหนจ้ะใหญ่เหมือนกันหมดเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะฟอร์มกอพึบพับอย่างเงี้ยเลยจ้ะเข็มแดงสาคิดนะจ๊ะ130 บาทเท่านั้นนะจ๊ะโอ้ตายแล้ว
มีน้อยแล้วนะหมดแล้วไม่มีแล้ว
หมดแล้วก็จะ
ที่สวนก็ไม่เหลือแล้ว
ในสวนก็ไม่เหลือแล้วนั่น รีบสั่งกันนะจ๊ะลูกค้าจ๋ารีบสั่งนะจ๊ะแล้วเรามาเจอกันอีกหนึ่งเข็มเนาะ นี่ก็เข็มแดงเหมือนกัน ตายแล้วนี่ ฟอร์มอย่างนี้เลยจ้ะ แม่คนมือบอนจะเอาให้ดูนี่ชีอวดจ้ะชอบชีอวดเห็นไหมนี่ เข็มแดงแต่เป็นเข็มป่าแท้ๆเลยนะจ๊ะเข็มป่าแท้ๆจ้ะไม่ได้ผสมอะไรเลยเนาะเข็มแดงนะจ๊ะฟอร์มกอใหญ่ๆบึ้มๆอย่างนี้เลยจ้ะ150 บาทเท่านั้นจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะฟอร์มกอใหญ่บึ้มๆอย่างนี้เลยเนาะเข็มแดงป่านะจ๊ะอ้าว
ขอนก็มีนะแบบขอน
แบบเกาะขอนก็มีแบบกระถางก็มีแบบเกาะขอนมีแค่ไม้เดียวเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะมีแค่ไม้เดียวเนาะนอกนั้นก็จะอยู่ในกระถางใหญ่ไม่แตกต่างกันเลยจ้ะ
มีไม้เดียว
อ้าวราชินีของสวนเนาะ นี่ราชินีของสวนจ้ะ
คงขายใครไม่ได้แล้วล่ะบานหมดแล้ว
โห บานหมดแล้วเนาะบานคงจะต้องเก็บเอาไว้เชยชมความสวยกันแล้วเนาะนี่ ไอยเรศชมพูจ้ะไอยเรศชมพูราชินีของสวนจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ
ไป ใครอยากได้แบบบานก็เอาไป
ใครอยากได้ก็คุยกับบาสได้เนาะ
เดี๋ยวลดราคาให้
250 บาทนะจ๊ะอันนี้ยังตูมอยู่เนาะยังตูม
ช่อ
นี่
แทง
เห็นไหมจ๊ะนี่เพิ่งออกมาอย่างนี้เลยจ้ะนี่ มีสองช่อนะจ๊ะสองช่อสองต้นโอ้สามช่อจ้ะนี่สี่ช่ออุยตายแล้วแม่คนบอลคิดว่าเป็นรากจ้ะสี่ช่อนะจ๊ะ
สี่ช่อ
กระถางนี้ยังตุ่มอยู่จ้ะไอเรศชมพู250 บาทจ้ะ อันนี้ข้ามมาจ้ะอันนี้ก็เอื้องคำเนาะ
คำตามตาดำก็เลยใหญ่เลยแหละ
อันนั้นจะเป็น รุ่งกะมลนะจ๊ะรุ่งกะมลจ้ะ เป็นหวายรุ่งกะมลจ้ะฟอร์มกอสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ราคาเท่าไรครับ
120
เอาไป120อีกแล้วจาก150เห็นไหมกอสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่6-7 ต้นนะจ๊ะกอนี้6-7 ต้นจ้ะรุ่งกะมลนะจ๊ะรุ่งกะมลดอกเขาจะสวยมากเลยนะจ๊ะรุ่งกะมลจ้ะ อันนี้จะเป็นม่อนไข่จ้ะม่อนไข่เนาะนี่ เราต้องอวดสองกระถางจ้ะนี่ให้เปรียบเทียบเนาะนี่ ม่อนไข่นะจ๊ะ150 บาทนะจ๊ะ นี่ดูรากดูต้นจ้ะ
รอดแน่นอน
นี่ ตก10กว่าต้นเนาะ10 กว่าต้นจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ ม่อนไข่จ้ะ150 บาทนะจ๊ะ
ตอนยังไม่ดอกราคานี้แหละถ้ามีดอกคนละราคา
ถ้ามีดอกก็ไม่ขั้นต่ำก็จะไม่
300แล้วเนี่ย
ประมาณ300นะจ๊ะ อันนี้จะเป็น กุหลาบเหลืองโคราชผสมเวียดนามนะจ๊ะนี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะจาก150 บาทก็เหลือ
20
20 บาทจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ นี่
เหลือ130
130สิแม่คนมือบอกก็ยังว่านึกว่าจะโปรอีกแล้ว
ไม่โปรไม่โปรตัวนี้ไม้หายาก
จ้ะอันนี้ไม่โปรจ้ะ ไม้หายากนะจ๊ะ130 บาทจ้ะอันนี้เป็นโคราชธรรมดานะจ๊ะเป็น กุหลาบเหลืองโคราชนี่120 บาทจ้ะอันนี้จะเป็น120 บาทเนาะถ้าผสมเวียดนามจะอยู่ที่130 บาทจ้ะ มาเนาะมาทางนี้จ้ะกุหลาบโกกิจ้ะกุหลาบโกกิต้นใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะกุหลาบโกกินะจ๊ะมา120 บาทเท่านั้นจ้ะเท่านั้นเนาะ อันนี้ เขามีชื่อว่า
ซันเซ็ตลอเรนเซีย
ซันเซ็ตลอเรนเซียนะจ๊ะมีแบบกระถาง
ต้นเดียว
มีแบบกระถางกับแบบนี่ก็ต้นเดียวอ่ะนี่
ต้นเดียว
กับเกาะไม้นะจ๊ะนี่ เห็นไหมจ๊ะนี่มีสองชนิดให้เลือกนะจ๊ะใครชอบกระถางใครชอบแบบเกาะไม้นะจ๊ะต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะซันเซ็ตลอเรนเซียจ้ะ150 บาทเท่านั้นเนาะ
ไม้หายากนะ
เป็นไม้หายากแล้วดอกสวยมากเลยนะจ๊ะซันเซ็ตลอเรนเซียนะจ๊ะอ่ะนี่อีกหนึ่งตัวอุยตายแล้วดีบานแล้วบานแล้วมีดอกอวดเลยจ้ะแม่คนบอลได้ดอกอวดเลยเนาะ สามปอย
ขยันออกดอกอยู่แล้ว
สามปอยผสมรูซอนจ้ะเป็นไม้ที่ออกดอกทั้งปีนะจ๊ะ
ดอกเขาไม่นิ่ง
นี่ ดอกเขาไม่นิ่งเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันไปเรื่อยเป็นไม้เพาะเมล็ดนะจ๊ะสามปอยผสมรูซอนจ้ะ
ไว้ท้ายนู่นก็ได้ไหม
100 บาทเท่านั้นจ้ะ100 บาทเท่านั้นจ้ะนี่ สั่งได้เลยนะจ๊ะเอาคามาทางนี้จ้ะมุดก่อนมุดมุดจ้ะ มาโอ้โห นี่ หายไปนานบ้านเอาออกมาอีกแล้วจ้ะเอาออกมาอีกแล้ว
ชื่อนักกล้ามใต้
นี่ สิงโตนะจ๊ะสิงโตหรือเขามีชื่อว่านักกล้ามใต้นะจ๊ะ120 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ120 บาทไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะใหญ่แล้วสวยเนาะ สิงโตนะจ๊ะหรือนักกล้ามใต้จ้ะ โอ้โห มาอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้ว
ล้างแล้วเผือก
ช้างน้าวเผือกนะจ๊ะหลานชายเขาเรียกอะไรนะช้างอะไรก็ไม่รู้
แมมมอส
แมมมอสเขาบอกงามันนี่เหมือนงาช้างแมมมอสจ้ะแล้วเห็นตะเกียงไหมนี่ที่แม่คนมือบอนบอกว่าอย่าตัดทิ้งนะจ๊ะเดี๋ยวตะเกียงเขาจะออกจ้ะนี่ ถ่ายให้ดูจ้ะนี่เห็นไหม ช้างน้าวเผือกนะจ๊ะ
130 บาท
130 บาทนะจ๊ะ130 บาทจ้ะ โอ้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะหูหาที่ไหนได้เนาะราคานี้ไม่มีแล้วจ้ะไม่มีแล้วจ้ะใหญ่อย่างนี้เลยจ้ะแล้วทุกต้นจะตะเกียงพึบๆอย่างนี้เลยเนาะตะเกียงจะเยอะมากเลยเห็นไหมจ๊ะนี่เอาไปขยายพันธุ์กันได้เลยจ้ะ อันนี้จะเป็น เอาออกมาใหม่อีกแล้วจ้ะเอาออกมาใหม่อีกแล้วจ้ะ
สู้เลยเอาเลยมาสู้กับของเดิมเขาเลยนู่น
เดี๋ยว
ดั้งเดิมก็ตัวใหม่
มันจะมีดั้งเดิมกับตัวใหม่นะจ๊ะแม่คนบอนจะเอาออกมาให้ดูจ้ะ ตัวนี้จะเป็นดั้งเดิมนะจ๊ะดั้งเดิม
หนวดพราม
หนวดพราหมณ์ดั้งเดิมนะจ๊ะอันนี้คือหนวดพราหมณ์เผือก โอ้โหถ้าเห็นดอกแล้วจะหลงนะหลงในความสวยของเขานะจ๊ะหนวดพราหมณ์เผือกกับหนวดพราหมณ์ดั้งเดิมนะจ๊ะ100
ตัวพามดั้งเดิมมา130ตัวเปลือก150
เผือก150นะจ๊ะตัวนี้130จ้ะ
กลิ่นหอมทั้งคู่เหมือนเดิม
มีสองราคาจ้ะ
หอมมาก
ความหอมนี่ไม่ต้อง กลัวจ้ะไม่ยอมแพ้ใครทั้งนั้น หอมจริงๆจ้ะ หอมมากเนาะหนวดพราหมณ์จ้ะจะมีอยู่สอง ตัวเนาะสองราคาจ้ะ แมงไหมจ้ะแมงไหมดอกสวยจริงๆจ้ะ
100 เดียว
นี่100อีกแล้วบาสคนมือบอน100อีกแล้วจ้ะสวยอย่างนี้เลยเนาะ เอาไปแขวนหน้าบ้านนะแม่คนบอนบอกให้จ้ะเอาไปแขวนหน้าบ้านจะสวยมากเลยจ้ะเขาจะเป็นพุ่มสวยเขาจะไม่เก้งก้างมาเคอะมาคะเนาะเขาจะเป็นพุ่มสวยมากจ้ะแมงใหม่นะจ๊ะ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โห มาอีกแล้ว งานช้างงานช้างของแม่คนมือบอนจ้ะ นี่ เข็มแสดนะจ๊ะฟอร์มกออย่างนี้เลยจ้ะนี่ กอนี้คันไม่รับประกันจ้ะประมาณ30 ต้นจ้ะ ใหญ่จริงๆจ้ะเข็มแสดนะจ๊ะออกดอกแล้วสวยมากเลยจ้ะให้เขาออกดอกพร้อมกันเนาะสวยจริงๆจ้ะ 1,500 บาทนะจ๊ะถ้าซื้อ2ไม้เหลือ 2,800นะจ๊ะกำลังรอเจ้าของอยู่นะจ๊ะใครสนใจสั่งกับบาสคนมือบอนได้เลยจ้ะ
ต้องเสียเวลาเลี้ยง ตอนเล็ก
จ้านี่ถ้าใครชอบไม้ฟอร์มกอเป็นพุ่มอย่างนี้ต้องตัวนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวขอแขวนก่อนนะจ๊ะ เข็มแฝดฟอร์มกอจ้ะ อันนี้จะเป็น หางช้างหางช้างเผือกจ้ะหางช้างเผือกมองไม่เห็นแม่คนมือบอนเลยใช่ไหมนี่ หางช้างเผือกนะจ๊ะใส่กระถางใหญ่ๆตั้งหน้าบ้านเป็นสง่าราศีจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะหางช้างเผือกนะจ๊ะ250 บาทเท่านั้นจ้ะ250 บาทเท่านั้นจ้ะโอ้โหใหญ่จริงใหญ่จริง แล้วเรา หมดแล้วจ้ะหมดแล้วเนาะ มาปิดคลิปกันตรงนี้จ้ะปิดคลิปกันตรงเข็ม ยิบเอ้ยเข็มชมพู เขาจะเรียกผิดเรียกถูกเนาะ
เอาเลย
จ้ะ ทั้งหมดก็ที่มีที่เห็นเนี่ยนะจ๊ะราคาเราก็บอกไปหมดแล้วจ้ะถ้าใครไม่เข้าใจหรือยังงง เอยังไงยังไงวะไม่เข้าใจโทรมาคุยกับบ้านคนมือบอนได้เลยจ้ะหรือสแกน QR code ตรงมุมจอเนาะมันก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 จ้ะใครเพิ่มไลน์เป็นเพิ่มจากเบอร์นี้ได้เลยจ้ะก่อนจะจากกันไปก็ฝากกันเหมือนเดิมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะแม่คนมือบอนขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน
FC ที่ชื่นชอบ
ที่เข้ามาอุดหนุน มาดูคลิปของเราสั่งต้นไม้ของเราขอบคุณจริงๆจ้ะจากใจแม่คนมือบอนเลยเนาะวันนี้แม่คนมือบอนขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า